ภิกขุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลสี่ประการนี้ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ห้วงบุญห้วงกุศลสี่ประการเป็นไฉน ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุบริโภคจีวรของทายกใด เข้าถึงเจโตสมาธิ อันหาประมาณไม่ได้อยู่ ห้วงบุญห้วงกุศลของทายกนั้นหาประมาณไม่ได้ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุข อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ภิกขุบริโภคบิณฑบาตของทายกใด บริโภคเสนาสนะของทายกใด บริโภคเภสัชบริขาร อันเป็นปัจจัยแห่งคนไข้ของทายกใด แล้วเข้าถึงเจโตสมาธิ อันหาประมาณไม่ได้อยู่ ห้วงบุญห้วงกุศลของทายกนั้น หาประมาณไม่ได้ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุข อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ภิกขุทั้งหลาย ห้วงบุญห้วงกุศลสี่ประการนี้แล นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุข อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ อันหนึ่ง การถือเอาประมาณแห่งบุญ ของอริยสาวก ผู้ประกอบด้วยห้วงบุญห้วงกุศลสี่ประการนี้ว่า ห้วงบุญห้วงกุศลมีประมาณเท่านี้ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุข อันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจดังนี้ ไม่ใช่กระทำได้ง่าย โดยที่แท้ ย่อมถึงการนับว่าเป็นกองบุญใหญ่ จะนับจะประมาณไม่ได้ทีเดียว การถือเอาประมาณแห่งน้ำในมหาสมุทร ว่า เท่านี้อาฬหกะเท่านี้ร้อยอาฬหกะ เท่านี้พันอาฬหกะ หรือว่าเท่านี้แสนอาฬหกะ ไม่ใช่ทำได้ง่าย โดยที่แท้ ย่อมถึงการนับว่าเป็นห้วงน้ำใหญ่ จะนับจะประมาณไม่ได้ทีเดียวแม้ฉันใด การถือเอาประมาณแห่งบุญของอริยสาวก ผู้ประกอบด้วยห้วงบุญห้วงกุศลสี่ประการนี้ว่า ห้วงบุญห้วงกุศลมีประมาณเท่านี้ นำความสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุขอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจดังนี้ ไม่ใช่กระทำได้ง่าย โดยที่แท้ ย่อมถึงซึ่งการนับว่าเป็นกองบุญใหญ่ จะนับจะประมาณไม่ได้ทีเดียวฉะนั้นเหมือนกันแล พระสูตรนี้สำหรับทายกแปลว่าผู้ให้เนี่ย ที่ให้ จีวรบิณฑบาต เสนาสนะ แล้วก็เภสัชบริขาร แล้วภิกขุผู้ที่บริโภค จีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชบริขารนั้น ได้เข้าถึงเจโตสมาธิอันหาประมาณไม่ได้อยู่ พระองค์ตรัสว่าห้วงบุญห้วงกุศลของทายกนั้นก็หาประมาณไม่ได้ อันนี้พระองค์ก็ น่าจะชี้ว่า ชี้ให้เราเห็นว่าเรื่องของการทำสมาธินั้น มีอานิสงส์มาก และเราได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่ เจริญ เจโตสมาธิ อันหาประมาณไม่ได้อยู่ บุญกุศลที่เราได้ก็จะเป็นบุญกุศล ที่หาประมาณไม่ได้ โดยพระองค์จะเปรียบเทียบกับ น้ำในมหาสมุทร ไม่อาจนับประมาณได้ ภิกขุทั้งหลายห่วงบุญห่วงกุศลสี่ประการนี้ นำความสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศมีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ห่วงบุญห่วงกุศลสี่ประการเป็นไฉนภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบ ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบทรงสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้มีโชคห่วงบุญห่วงกุศลประการที่หนึ่งนี้ นำความสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศมีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขอันน่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ อีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบ ด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว อันผู้บรรลุพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกกันเข้ามาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่สอง นำความสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ อีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควรปฏิบัติชอบ คือคู่แห่งบุรุษสี่ บุคคลแปดบุรุษ นี้คือ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรของต้อนรับเป็นผู้ควรแก่ของทำบุญ เป็นผู้ควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศล ประการที่สาม นำความสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อสุขอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ อีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ประกอบด้วยศีล อันพระอริยะใคร่แล้ว ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยเป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญ อันตัณหาและทิฏฐิไม่ถูกต้อง เป็นไปเพื่อสมาธิ ห่วงบุญห่วงกุศล ประการที่สี่นี้ นำความสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขอันน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ภิกขุทั้งหลาย ห่วงบุญห่วงกุศลสี่ประการนี้แล สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จดำเนินหนทางไกล ในระหว่างเมืองมัทุราและเมืองเวรัญชาต่อกัน คหบดีและคหปตานีมากด้วยกัน ก็เป็นผู้ดำเนินหนทางไกลในระหว่างเมือง มัทุราและเมืองเวรัญชาต่อกัน ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเสด็จแวะออกจากทาง ประทับนั่งที่โคนไม้แห่งหนึ่ง ข้าบดีและข้าปตานีเหล่านั้น ได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับนั่ง ที่โคนไม้แห่งหนึ่ง จึงได้พากันไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัส กับข้าบดีและข้าปตานีเหล่านั้นว่า ดูก่อนข้าบดีและข้าปตานีทั้งหลาย การอยู่ร่วมสี่ประการนี้สี่ประการเป็นไฉน คือ ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีหนึ่ง ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาหนึ่ง ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีหนึ่ง ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาหนึ่ง ดูก่อนข้าบดีและข้าปตานีทั้งหลาย ก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ ดื่มน้ำเมา คือสุราและเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนทุศีลมีบาปธรรม มีใจอันมลทินคือความตระหนี่ครอบงำ ด่าและบริพาทสมณพราหมณ์ อยู่คลองเรือน แม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนทุศีลมีบาปธรรมมีใจอันมลทิน คือความตระหนี่ครอบงำ ด่าและบริพาทสมณพราหมณ์ อยู่คลองเรือน ดูก่อนข้าบดีและข้าปตานีทั้งหลาย ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างนี้แล ดูก่อนข้าพดีและข้าพตานีทั้งหลาย ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไร สามีในโลกนี้ เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนทุศีลมีบาปธรรม มีใจอันมลทินคือความตระหนี่ครอบงำ ด่าและบริภาษสมณพราหมณ์อยู่คลองเรือน ส่วนภรรยาของเขา เป็นผู้งดเว้น จากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกามจากการพูดเท็จ จากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีลมีกัลยาณธรรม มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ไม่ด่าไม่บริภาษสมณพราหมณ์อยู่คลองเรือน ดูก่อนข้าพดีและข้าพตานีทั้งหลาย ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แหล ดูก่อนข้าพดีและข้าพตานีทั้งหลาย ก็ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี อย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม อยู่คลองเรือนส่วนภรรยาของเขานั้นเป็น มักเป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ ด่าและบริภาษสมณพราหมณ์อยู่คลองเรือน ดูก่อนข้าพดีและกัปตานีทั้งหลาย ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างนี้แล ดูก่อนข้าพดีและกัปตานีทั้งหลาย ก็ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จ ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัย ไม่ด่าบริภาษสมณพราหมณ์อยู่คลองเรือน แม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัย ไม่ด่าไม่บริภาษสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน ดูก่อนคหบดีและคหปตานีทั้งหลาย ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แล